ไม่มีคีย์ให้ท้าทายอาจจะดูไม่ดี พลทหารอับปรี แรปไม่มีบีทแรปกูอาจโชว์ได้ข้างถนนอาจชูโซไฟ รุ่นใหญ่อาจโชว์ได้ ยิ้มไรน้องเยอะ ครูจอง เยอะ ครูโจ๊กในครูโจ๊กอ่ะครูโจ๊กก็ <laughs> วันวันเอาแต่ขำนี่ไงเยอะ
เนาะแรปต่อ
ตังไม่ค่อยจะมีหยอดได้เวลาหยอดจะแรปต้องบูชาจารย์พี่ต้องบูชาจารย์ ยมบาท โอ้โห
เออมาเลย
เอาเบียร์ชอบอ่านเหรอ หมดฟิวเลย
เนาะอาแต่เนาะเวียดนามมีคลิป
หมดฟิวเอ้ย
คลิปเก็บตู้เนาะ
ไม่
แรปหมดไปอยู่เลย
เวียมันมันแบบ ฟรีสไตล์จอมันจ้ะ อย่างน้อยยังมีคลิปเก็บตู้
เยอะ
จัดแบบเจียๆเลยนะ
บะบีดพัง
ใช้ชีวิตมันอาจจะลิขิตได้ ว่ามัดรามเลยมัดรามเลย
มันอะ